สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ตกตอนเย็นมาแล้วนะครับ ผมจะทำการเทรดให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเช็คระบบเราก่อนนะครับ ว่าหน้าเทรดเราเป็นยังไง เทรด 0.25 นะครับ 0.25 พิชิตค่าแรงขั้นต่ำนะครับ มันเกินอยู่แล้วครับ ถ้าทุกท่านทำถึง 100 รอบนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่านั่งทำทั้งวันนะ ผมวันนี้ไปธุระมา แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าเทรดที่สวยงามมาก กราฟวิ่งดี เดี๋ยวผมจะให้เช็คหน้าเทรดนะครับหนึ่งละ time frame H4 นะครับ time frame H4 ผมได้ตีแนวต้านมาแล้ว H4 ก็คือ MACD ขาขึ้น H1 MACD ขาขึ้น M30 MACD ขาขึ้น M15 MACD ขาขึ้น M5 MACD ขาขึ้น นี่สวยงามมากครับ อย่างเงี้ย M1 MACD ขาขึ้น เป็นช่วงที่แบบ โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ กดไปเลยครับ อย่าเพิ่งกดมั่วนะ ต้องดูแนวรับแนวต้านอันนี้มันเลยขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เบรกมาเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ตอนนี้ครบองค์ประกอบ องค์ประกอบเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับ ผมต้องบอกว่า MACD องค์ประกอบเงื่อนไขเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะกดตั้มเลยนี่ กลัวแต่จะกด SL ไม่ทันนะครับ เอ้ย กด TP ไม่ทันนะ โอ้โห กดไม่ทันจริงๆครับ มันไป 90 80 แล้ว ผมก็ปิดไปเลยครับ <laughs> เอาอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมกดอีกทีนึง เนี่ย เดี๋ยวผมจะตั้ง TP ทันไหมแค่นั้นเลยครับ ผมกลัวผมจะตั้งไม่ทันแค่นั้นเลย 24เราจะตั้งทันไหม แล้วก็22นะปรับเปลี่ยน โอเค อันนี้เราตั้งทัน เราอาจจะได้ TP สวยๆนะ เดี๋ยวเรามานั่งดูนะว่าจะ TP ไหมมันจะ TP ไหมครับ 0.25 จุดของผม มันจะเด้งขึ้นหรือเด้ง โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ วันนี้ โอ้โห นี่ครับ บางอันที่ไม่มีสีเขียวด้านหน้าเนี่ย คือว่าผมกด TP ไม่ทันนะครับ คือว่าผมต้องปิดก่อน ปิดก่อนมันได้เยอะกว่าอีก แต่ผมจะไม่นั่นเป้าหมายผมคือ 0.25 นะครับเดี๋ยวเรามานั่งกดต่อแล้วกัน กดให้เพื่อนดูมันๆเลยนะอ่ะกดเอามันเลยวันนี้เราต้องมีแต่เราต้องมีหลักการด้วยนะ เราต้องตั้ง TP ไว้ก่อน 0.25 นะครับคือ 25 จุดก็ลบ 3 แล้วก็ลบลงมา 3 ก็เหลือ 82 นี่ครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพอได้อย่างนี้เราก็จะได้ 0.25 ตามเป้าของเราแล้วครับ นี่ 0.25 นะอุ้ย 35 โอ้โห นี่เกินนะ เกิน 0.25 ยังไง เดี๋ยวผมขอตั้งใหม่ก่อนนะครับ มันเกิน ผมกดผิดนะครับ 0.2327 โอ้โหมันตั้งไม่ได้แล้วครับมันเกินไปแล้ว เดี๋ยวผมขอตั้งใหม่ก่อนนะ 0.25 นะครับ เป้าหมายของเราเราไม่เอาเยอะกว่านั้นนี่ 26 ก็ได้ครับ 26 เราก็ลบ 1 เป็น 72 นะครับ นี่เราก็จะได้จุด25 นะครับ นี่จุด0.25 ของเรา คอยดูนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนั่งดู เพื่อนๆ โอ้โห ลากลงยาวเลย เราไม่ต้องเป็นห่วงครับ M1 อันนี้ M1 เราขาขึ้น M5 ขาขึ้น M15 ขาขึ้น แต่ UO bot ไม่เป็นไร M30 ก็ขาขึ้นอยู่นะ H1 ขาขึ้นครับพี่น้อง H4 ขาขึ้น เราไม่ถึงไม่ดู time frame ดีนะ เราไปดู M1 แล้วต่อไป เราจะไปกลัวอะไรครับ ก็มัน ถ้ามันลงก็ให้มันลง ถ้ามันลงไปเราก็นั่งรอแค่นั้นเองครับ โอ้น่าจะลากยาว ถ้าลากยาวเราก็ปิดไปนอนเดี๋ยวมันก็ TP เอง <laughs> จริงๆ เชื่อผมไหม ไปปิดมันก็จะ TP ของมันเองนะ ถ้ามันขึ้นโมเมนตัมอย่างเงี้ย ผมทดสอบมาแล้ว ไม่ต้องปิดก็ได้แหละนั่งดูไปเรื่อยๆนะถ้าเพื่อนๆจะนั่งดูว่าอ่ะผมว่าผมจะเปิดให้ดู เปิดให้เพื่อนๆดูว่ามันจะ TP ไหม ว่ามันยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้วครับ มันไม่กระตุกตึ้งลงทีเดียวหรอก เพราะว่ามันก็เป็น divergence ให้มันกระตุกลงทีเดียว ผมว่ามันยังไงก็ TP นะถ้ามันลากลงยาวผมจะให้เพื่อนๆดูอย่างนี้แหละ มันจะลากไหม มันไม่ลากครับ มันไม่มี มันลากให้มันลากไป แล้วมันก็ลากกลับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจ divergence นะครับ มันยังไงมันก็ลากกลับ ดีไม่ดีมันจะขึ้นต่อไปแบบ โอ้โห H1 ถ้าไล่ time frame จาก H4 ลงมาถึง M1 เนี่ยนะ แล้วถ้ามันมีโมเมนตัมขาขึ้นแบบที่ผมให้ดูต้นคลิปนะ มันจะลากลงมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็เด้งตึมขึ้นไปทีเดียว ก็คือกราฟมันไม่ได้ขึ้นไปทีเดียว ปุ้ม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 มันจะพักตัว ถ้าเราเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ คือจังหวะพักตัว เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวถ้าผมปิดคลิปมันก็จะเหมือนยังไง ผมไม่ปิดหรอกครับผม ถ้าไม่ปิดมันก็จะยาวนะ เดี๋ยวให้ดูไปสักพักก่อน ถ้ามันพักตัวยาวผมก็จะปิดให้ มันก็ ผมจะเปิดไปเรื่อยๆกัน เพื่อนๆถ้าผมไม่อยากทำคลิปยาวนะครับ ถ้าทำคลิปยาวแล้วเพื่อนๆจะแบบ โอ้โห เบื่อแล้วมั้ง ผมว่ายังไงก็ TP แล้วดู โมเมนตัมมันขาขึ้นอยู่แล้ว แล้วขึ้นไปตรงนั้นมันจะไป test แนวใหม่ มันก็ TP ครับ 0.25 นะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ 1 นาที วันหนึ่งกดได้เป็นร้อยรอบครับนี่ผมจะให้ดูนี่ผมกดมา ก็มีอันนึงนะครับ ที่ว่าผมกดปิดด้วยไม่ได้ตั้ง TP นะผมกดมือ ตอนแรกมันกำไรนะ กดปุ๊บ แล้วมันดีดตุ่มลงมันมาแค่ 0.7 ก็ขาดทุนไป 0.07 ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือกดมือ ถ้าเราตั้งอย่างเงี้ยเราสบายใจเลยถ้าเราตั้งทัน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ TP ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ ถ้าครบตามเงื่อนไขที่ผมบอกไป มันก็ TP แล้วครับ มันไม่มีหรอกที่มันจะไม่ TP ผมทดสอบมาแบบนี้1 เดือนแล้ว มันจะไม่ TP ก็เรากดมือแล้วมันดีดลงมากระทันหันแค่นั้นนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้แล้วกัน ดูให้จบคลิปนะครับ จะรู้ว่ามันจะ TP แน่นอน เนี่ยมันก็จะขึ้นมาประมาณเนี้ยเนี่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 ยเงยยั่วยวนยั่วยวนเพื่อนๆ ก็คอยดูแล้วว่ามันจะ TP ไหมถ้ามันดีดลงก็มันดีดลงไปครับ ก็โมเมนตัมมันขาขึ้นทั้งหมดอะ ถ้ามันดีดลงก็คือ มันมีแรงซื้อมากกว่าครับ MACD คือมันมาช้ามาก มาช้าแล้วมันมาช้าก็จริงนะแต่มัน ผมคิดว่าค่อนข้างชัวร์นะ ก็เราดูไปเรื่อยๆครับ คลิปยาวก็ยาว ถ้าใครชอบก็ดูให้จบนะครับ ว่ามันเป็นยังไง มันจะ TP ยังไง เทคนิคนี้ผมว่าถ้าใครแบบทำจริงๆจังเป็นเหมือนเป็นอาชีพมันก็ทำเงินได้นะ ผมก็ทำเงินได้อาชีพนี้ผมไป อันนี้ผมเล่าประสบการณ์ระหว่างรอให้ฟังนะครับ เมื่อก่อนน่ะผมเทรดแบบ เปิดออเดอร์ยาว run trend 1,000 จุดอย่างเงี้ย มันเหมือนทำให้เจ้าจับจุดเราได้อะเจ้าจะกินเรายังไงก็ได้ แต่อย่างเงี้ย เจ้ากินเรายากครับ ผมบอกไว้เลย เจ้าจะมากินเรายังไง แต่ถ้าคนทำตามมากๆก็ไม่แน่นะ เขาจะทำก็อยู่ที่โปรกด้วยครับ โปรกเขาจะแบบ <coughs> โกงไหม ก็มีโปรกโกงนะครับที่ว่า spread ต่ำแต่ว่าผมคิดว่าเนี่ยไม่น่าโกงนะ spread ต่ำแล้วก็ทำกำไรได้จริง เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่าโปรกไหนที่ผมใช้อยู่ ก็ ผมเทรดทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับ IUX spread ต่ำมากครับ ถ้าเป็นโป๊อื่นนะเทรดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าทุกคนไปลองเทรดแบบโป๊อื่นแล้วทำแบบผมแล้วไม่ได้กำไรอย่ามาว่าผมนะ เพราะว่า spread มันสูงนะครับ spread สูงนี่คือหมดสิทธิ์เลยครับ เทคนิคนี้ใช้ไม่ได้เลย ถ้าเขาถ่าง spread ออกนี่คือจบเลยครับ ไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ผมมองว่า IUX spread ต่ำมาก ต่ำแบบก็ดูสิครับเนี่ยผมเปิดออเดอร์ไป มันต่ำแค่ไหน ถ้าไปเทียบอีกโป๊กอื่น ๆ นะครับ ที่ว่ามีโบนัสเงินฝาก100อะไรเนี่ยโห spread แบบถ่างมากครับ ถ่างมาก อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ คือว่าระหว่างรอ TP นะครับ แต่ผมก็มีเทคนิคที่ไม่ให้เพื่อนๆรอแบบนี้หรอก แต่ว่าอันนี้ก็คือ ผมจะค่อยๆแบบทำคลิปไปเรื่อยๆ ถ้ามีคนสนใจผมก็จะปล่อยของไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่มีคนสนใจผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอแค่หนึ่งกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ผมแค่นั้นแหละครับ กดไลค์กดติดตาม ดูก็กดติดตามครับถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมว่า เทคนิคเนี้ยสำหรับคนที่ชอบแบบ ไม่ต้องไปถือเทรนยาวแบบเป็นโอ้โหเป็นชั่วโมง รอ demand supply มาเด้งอย่างนั้นน่ะ เปิด pending order ผมว่ามันแบบผมทำมาหมดแล้วครับ มันไม่ใช่แบบสไตล์ของผม ผมไม่ชอบแบบนั้น ผมชอบแบบกดสั้นๆแบบเนี้ย แต่ว่ามันยังไงมันก็ TP ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปเปิดออเดอร์เพิ่มนะครับ ไม่ใช่ว่าลงมาโอ้โหจะกดเพิ่มกดเพิ่ม ที่ผมออก 0.01 ก็เพื่ออะไรเพราะค่าแรงขั้นต่ำลากยาวได้ จะลากลงไปก็ลากแค่ไหน อยากลากใช่ไหม 0.01 เติม100เหรียญลากได้กี่จุดนะครับ ถามว่าลากได้กี่จุดครับ ลากได้เยอะมาก ลากไปลากมาสวิงไปสวิงมา ก็เด้งกลับขึ้นมาตรง test แนวต้านเดี๋ยวก็ TP 0.25 นะครับ อย่าลืมคำว่า 0.25 เป็นอะไรที่แบบโห ผมลองมาแล้ว ตอนแรกผมก็นั่งคิดนะว่า เออ แล้วมันจะไม่ลากยาวหรือ ก็ไม่ลากยาวครับ มันก็มีเทคนิคเพิ่มเติม แต่ผมก็บอกเบื้องต้นคือ MACD นะครับ มันก็มี RSI แต่ผมยังไม่ได้สอน RSI นะครับ ถ้ามีคนสนใจผมก็อาจจะสอน แต่ผม MACD ผมก็สอนไปเยอะมากแล้วนะครับ คือว่า มันใช้ได้จริงครับ ทุกคนลองไป test ได้ ไป backtest ไม่ต้อง backtest หรอกครับ backtest มันไม่เกิดประโยชน์ forward test ไปเลยครับ forward test นี่แน่นอน เราเห็นหน้างานกราฟมายังไงยังไง แล้วกดได้ TP ได้ ไล่กราฟได้ เพื่อนๆก็ลองดูไปจนจบคลิปนะครับ ผมก็มาแพร่มไปอย่างนี้เลยครับ ดูว่ามันจะ TP หรือ SL ถ้าเพื่อนดูจบคลิปก็น่าจะ TP นะครับ <laughs> ไม่ TP ก็ไม่รู้จะว่าไงครับ 0.25 นะกระดิกนิดเดียว เราไม่ใช่รายใหญ่ เราเป็นรายย่อย แล้วก็เอารายย่อย แล้วเราถ้าเรามีทุน10,000เหรียญ 30,000เหรียญอย่างนี้ เราไปเทรดแบบเขาได้ แต่ผมทดสอบมาหมดแล้ว เรามีทุน100เหรียญเราเทรดแบบเนี้ย แล้วก็เทรดแบบทุน100เหรียญปิดแท่งเนี้ยก็ TP แล้วครับ ผมบอกแค่นี้เลยครับ เรียบร้อยครับ ปังไหม ถ้าปังช่วยแชร์ครับ ไปกราฟยาวเลย <laughs> ยาวไหมครับ นี่ผมจะกดให้ดู โอเคครับ 0.25 แล้วผมขอใช้เวลาอัดคลิปผมไปนั่งเทรดให้มันจบไอ้ประจำวันผมก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมด้วย แล้วก็แชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ